สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการออกกำลังกายประมาณเกือบสองอาทิตย์เลยนะคะเพราะเราไปทำภารกิจนะคะ
ไปวันนี้ ค่ะ
โครงการนะคะ Sixty Day Challenge นะที่เราแข่งขันกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ในจำนวนเกือบร้อยท่านนะคะ เรามาเป็นอันดับที่สองของงานนี้ในเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นเอง ภาคภูมิใจมากๆค่ะ เพราะนี่แหละค่ะ
ก็
สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราทำอะไรแล้วเราคิดว่า เป็นประโยชน์กับเราทำแล้วมันได้เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปเราจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรคะผิวสวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นะคะ
เป็นคนที่เขาเรียกว่า หาตัวจับยากในวัยเดียวกันเออประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะวัยตอนนี้เราก็ย่างเข้าใกล้เลขเจ็ดเต็มทนแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่รักษาสุขภาพเราณเวลานี้เดี๋ยวนี้นะคะ เราต่อไปถ้าเราจะทำอะไรไม่ได้เลย เราอย่าปล่อยจนกว่าจะเจ็บหัวเข่าเดินไม่ไหวแล้วค่อยมาออกกำลังกาย อันนั้นไม่ใช่แน่นอนนะคะ โอเคแล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆค่ะ